โอเคเริ่มแล้วครับผม
อัดเร็ว รีบอัด
สวัสดีครับ อยู่กับผม JS BooM นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Attack on Titan กับคุณ
เจสันกันครับ
เจสันกันที่ กูยังไม่เห็นคลิปของมึงเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่
ที่มี channel แล้วนะครับ
น Attack on Titan Triple Game แต่ไม่ทำเป็น part นะครับผม แค่เล่นเพลินๆเฉยๆนะ
คือเล่นมาเดียว
เพราะว่าโดนบังคับมาเล่น เอ้ยไม่ใช่ ไป ให้ราคาไททัน ซุปเปอร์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 ซ
ไปด้วยวิปริตสองตัวลุม
ฮ่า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 
และ
อ้าวตายแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
เร็วจังเอ้ยพี่ประดิษฐ์สองตัว come on กูไม่กลัวหรอกข้าคือลูกหลานของเอเลนเยเกอร์
น่าโดนไอ้โดนไอ้ผมสีเหลืองทับอ่ะ
ย่าย่าเออเฮือ
โดนซะตายซะ
เฮ้ยเจอไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
มันโด
ฮึบ
นโดนโดน
ไม่โดนหรอกกูคือลูกหลานของเอเลนเยเกอร์
ไม่ใช่
กูคือลูกหลานของเอเลนเยเกอร์
อ้าวไม่โดนตาซะงั้น
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้โหถ้าไม่แทนที่จะโดนนี่มัน
ผมคือลูกหลานของเอเลนเยเกอร์ ชื่อว่าน้องแม็กครับผมทุยไม่ใช่ ทาง
ลูกหลานเอเลนเยเกอร์
เฮ้ยเลขตัวนึงอ่ะอ๋อแม่งออม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
ไม่เอา สองตัว จ้ากินไปซะกินกินไม่
ผมไม่ยอมตายหรอกใจเย็นใจเย็นใจ พี่จะครับพี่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 ครับ
เดี๋ยวรีบๆตายดิจะเล่นสิ
ไม่ตายผมคือ ลูกหลานของเอเลนเยเกอร์ชื่อว่าน้องแม็กย่าย่า ย่า
รู้ดิไททันผู้วิปริตสองตัว
ฮึบ นี่แกเชียร์ใครกันแน่วะเนี่ยเฮ้ย
นี่จะฟันตายอยู่ อ๋อไททันวิปริตกินมันกินมัน
ย่า ย่า เฮ้ยกูยอมแล้วแม่งเอาเลยเออ
เรียบร้อย
เพราะก็ตัวฉันจุบโยเอ้ยไม่ใช่
เห็นไหมต้องให้รีวายอาร์เฮนเมอร์ช่วย
รีไวอังเคิลมันเอ้ยไม่ใช่
คือมันแหละ
มา ทำความเคารพ ย่อตัวเอ็น
ไหนอยู่ไหนครับ
นี่
อยู่ไหน
ล่างกดตัวเอ็นทำความเคารพ
รู้แล้วรู้แล้ว
บ้าหัวใจให้หน้าที่ย่า
ย่า
ข้าคือเอเลนเยเกอร์ร่างใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
เข้ามาแล้ว
อย่า
ก็คือ นั่นมาเขาเลงแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
เดิมไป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 เดิมกด F เล็งแล้วก็
เฮ้ย
เอ้ย เรียบร้อย
พูดเรียบร้อยเลยไม่น่าเชื่อ JS BooM ทำได้
ย่าอุ้ยฟันตาว่าว กดตัว F mark เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดน
ย่า
อ้าวอุตส่าห์เล็งไว้โห
เราโหดพอบอกแล้วน้องแม็กโหดพอ
ใจเขาฟันตรงนี้เฮ้ยโดนกินแน่นอน
เอ้ย
เกือบไปเกือบไปพลาด
เอาฟันไม่ฟัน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 มึงอะหัดแป้งมั้งโอ้ยโอ้โหเกือบตาย
โอ้ แทบทุกทีเลย
อย่า เป็นไง
อ้าวโอ้โหกำลังจะฟันตายอีกแล้วโอ้โหเขาแย่งเลย
บอกแล้วเราโหดพอ
นะครับ F2
เออ wave 2แล้วพูดถึง wave 2 เนี่ย
มาครับเจสันบูมแล้วเงินด้วย
เฮ้ยไกลๆนู้นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับก่อน
ตารีวาย หาเครื่องมันเล่นมั้ง
เราจะไปตรงนี้ โอ้ยตัวจิ๋วตัวจิ๋ววิปริตช่วยด้วยชงคุไปแล้วช่วยด้วย
เอ้ยไม่ช่วยทางเขียวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเคลียร์เองก็ได้
ไอ้ตัวนี้ช่วยก่อน
บอกแล้วไอ้โดนจับไม่เป็นไรเราเป็น skill แจนเออเอ้าแม่งจับสองรอบส้นตีน
โดนอีก
แม่งจับสองรอบ
งา โอ้อร่อยมากเลย
หลบได้รอบหนึ่งแม่งก็มีอีกรอบหนึ่งแม่ง
เห็นจ่ากำลังกิน
กวนตีนวะแม่ง ไปหนึ่งเดี๋ยวเอาไมค์ออกมาหน่อยเพื่อเพิ่มความเสียงดังเมื่อกี้เสียงเบาไปเลย
โอ้โห เกินไปเปล่ะครับเจสันบูม
เอ้ยหัวแดง เลดเบลเออร์เอ้ยไม่ใช่
เลนบอลเลอร์ไอ้เลนบอลเลอร์
ฮาจิมะไคโตะย่าเอาว้าว
ไม่โดนไม่โดน
ฮาจิมะไคโตะเออ เอ้ยคิริจิมะไคโตะเอ้ย
เล่นหลังเอ้
ไคโตะเอ้ย
ย
ชื่อที่อะไรวะ
ที่มาคายโต
ย่าเอา ย่าเรียบร้อย
ไม่
บอกแล้วเราโหดพอ
ได้ไล่เจสันบูม
อย่ามันกาก คนกากก็เงี้ย
ยังเล่นไม่ได้ชิ้นยังเพิ่งเล่น
หุบปากไปคนกากคนกากคนกาก คนกากหุบปากไป
กดไม่เกินไปป่ะ
เอา เอา กูเห็นแต่ท่านอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้าอีกแล้วอีก
เจอแล้วไม่ไม่
ป้องกัน
ไม่
ปันตามัน
ช่วยไม่ทัน เจอแต่ช่วยไม่ทันอ่ะ ไม่แกฆ่าเพื่อนฉัน ฉันจะฆ่าแก
โอ้โห รีวายจากที่อ้าว
รอดกูเป็น skill แจน เฮ้อมึงกัดลมไปจั่วลมจั่วลม เปลี่ยนดาบกับอากาศ
รีวายจากที่เก่งทำไมกลายเป็นแบบนี้ล่ะ
นั่นรีไวเหรอวะนั่นอะไม่สังเกตเลย
ใช่ รีวาย
รีไวหัวคาย
รีวายตัวปลอม
เออ ผมคือรีไว
ไม่แกอย่าฆ่าไททัน ไททันน่าสงสารมากเลย
รอ ฮึบ
ดูค่าย
เออ บอกแล้วต้องเป็น step แกรอ wave 3ดิถ้า wave 3แล้วมันจะเกิดให้ใช่ปะวะเกิดปะ อ๋อ wave 2อยู่ wave 2อยู่รอ wave 3ก่อน wave 3 แล้วมันจะเกิดให้เอง
ที่จริง ถ้าแกโดนกินเมื่อไหร่นะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าวโดนโดนโดน
เอ้ยเอ้ยไม่โดนอ่ะ
โดนแล้วไงโดนแล้ว
อ่ะ
เอา จะไปอยู่ตรงปากทำไมตอนแรกก็อยู่ไอ้นี่เฉยๆแล้วโห
ดื้อดื้อ
อะไรนี่โห
ดื้อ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 
แบบเป็นนี่มาก ดื้อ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 
แต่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 
ไปกันเลย
เฮ้ยบังอาจกูสาผ่านไปถึงเว็บ2มันยากขนาดไหน เฮ้ยหลบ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 
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบฟันตามมันได้แล้ว
สู้สู้
ตายสักแก
มันตามกูอยู่นั่นแหละโอ๊ยเออหลบ
มันชอบแกมุม
ไม่ได้ชอบเราฉันไม่ใช่เกย์ เฮ้ยมันจะจับ จะหันหน้ามาทำไมวะ เอ้ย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 
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้นั่นแหละ ไททันตัวแรกที่เล่นมาตั้งนาน
เป็นท่านตัวแรกที่ฆ่าได้ในคลิป
ใช่ไททันตัวแรกที่ฆ่าได้ เฮ้ยโอ้โห นั่งลง แล้วก็
โอ้ยบูมโดนคอพอดีเลยโอ้โหไม่น่าเลย
มันคือ step ของฉัน
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ไอ้กากหุบปากไป
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอเคนี่เพิ่ง wave 1นะเนี่ย wave 2 wave 3อยู่ไหนแว
อัดอยู่ปะเนี่ย อัดอยู่บ้าง อัดอยู่เปล่า
อัดอยู่ หมี
อ๋อ ลืม เอ้ยเดี๋ยวให้ท่านอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อัด อะไร กด mark ไปเรื่อยกดตัว F ไปเรื่อยเดี๋ยวมัน mark ให้เอง
เกลียดเจอไททันแมงมุม
แป้นพิมพ์โค้ดดัง ไหนวะขึ้นไปที่สูงก่อนเผื่อจะเห็นอ้าวติดต้นไม้ ฉันต้องมองมันอ๋อเธอเจอจ้าจ้าจ้า เอ้ยเห็นแล้วเหรอ ส่งผู้
ยังไม่เห็นก็ส่งควันเล่นๆ
เอ้าโอ้เปลืองไหมเนี่ยไม่เปลืองหรอก สบาย อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ตอนนี้เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอไหนวะ
นั่นไงอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โหแกไม่เห็นเหรอเนี่ย
ไหนอะ อ๋อ ทำไมเรามองไม่เห็นวะ
ส่งควันกูไปเลย
เพราะนั้นดวงตาถ่วงมากเลยเนี่ย
ไปจิ้ว
โอ้โห ลอดใต้หว่างขามัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลอดใต้หว่างขา
โดนแน่
กูลอดใต้หว่างขาเมื่อกี้
ทำไมช่างแค่ต้องเว้นหนึ่งอย่างเดียวเลย
เฮ้ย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 โอ้
ระวัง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 
สุดท้ายของแก้ม ไปเลยรอก่อน
บูมเร็ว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 อีกนิดเดียวนิดเดียว
รอฮึบ ยะเรียบร้อยเวฟ2แล้ว
เรียบร้อย
เกิดปะเกิดปะ
เว็บสองไม่เกิด
เอ้าไม่เกิดเหรอ
ไม่เกิด ไม่แกต้องโดนอีกแล้ว แกโดนลมแล้วบูม
กูยอมแล้วมอบหัวใจให้หน้าที่
ก็บอกหัวใจหน้าที่ตั้งแต่แรกแล้ว
เอาเลย เฮ้
เรื่องอาครับไอ้ท่านปิดตายสแก
ดื้อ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 
น่าสงสาร ไอ้ท่านมีสมองอยู่เว็บไหนอ่ะ
ไม่เอาเด จะไปรู้ไหมเนี่ย ทำไมเสียงมันสลับแบบเบาดังเบาดังไม่เข้าใจ
บุรีโมชิ เฮ้ยเจอวิปริตเกิดมาเจอวิปริตตัวแรกเลย
เฮ้ยยะ
ยิงเขาอยู่
แล้วโผล่มาเจอหัวขาวใครอ๋อส
ด้วยบูม
เก็ต อยู่ไหนอะ
วิปริตมันไล่ล่าเขาอยู่
อยู่ไหนส่งผู้มาดิส่งผู้มา ส่งผู้มาโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ช่วยด้วย
ถอยมาเน่ไปไหน กูเห็นแล้วโอเคเดี๋ยวจัดการเองมาดิโอเคมาหา
เขาไม่รู้ตัววิปริตยังไงไม่รู้สิ
มาเน่ มาละ โอเคเดี๋ยวกูเคลียร์เองกูโหดพอยักษ์เอ้ยไม่เป็นไรกูเป็น
แกรอไว้เดี๋ยว
skill แจน จั่วลมจั่ว
เอาต้องไล่ตามไล่มาครับ
ลม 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 จั่วลม
ไปไหนต่ออยู่ไหนอะ
โอเค9 นาทีแล้วนั่นน่ะไม่กี่วินาทีจะจบแล้ว
อยู่ไหนครับอยู่ไหนต่อครับอยู่ไหนไปไหนต่อแล้วครับ
ตากะเตตีกะโต กินกะตีกับกะลีเฮ้ยถ้าเป็น part ดีกว่ามั้งคิดว่านะ เออ
เดี๋ยวแล้วตัวอีกตัวหนึ่ง
part 1 Attack on Titan part 1ปึ๊บปึ๊บเบื่อ ตายซะ ยะ เป็นไง
ก็เลยจะไปฆ่าโอ้โหพี่
มอบหัวใจให้หน้าที่
ไปก่อนละ ไปก่อนละกระโดดสูงเลยยา
มอบหัวใจให้หน้าที่กูจะตายหาแล้ว
ว่าหัวใจท้องฟ้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าว
ช่วยด้วย โอเค โอเคครับ โอเค bye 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 bye.